สวัสดีครับผมแม่พี่น้องหลังจากฝนหยุดตกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามเนาะ บ่ายสามโมงพอดีเลย มื้อนี้เราก็พากันมาล้างถนนนะ ล้างสวนหย่อมเนาะนี่ พ่อใหญ่ปรากฏก็จะสูบน้ำขึ้นมา ล้างสวนหย่อม มื้อนี้พอดีว่าผู้จัดการเพิ่น ให้เฮาล้างทั้งหน้า ทั้งหน้าโครงการเนาะ ล้างทั้งหน้าโครงการแล้วก็ล้างสวนหย่อมไปนำนะ ทุกๆวันศุกร์มื้อนี้เฮาก็เลยว่าสิพากันมาล้าง เป็นครั้งแรกแล้วเนาะที่จะ พากันล้างอัน สวนหย่อมทุกๆวันศุกร์ตอนนี้ก็พอดีว่าผู้จัดการเขาแต่งงานมาให้แล้วเรียบร้อย บรรยากาศหลังฝนตกก็ชุ่มชื่นเต็มไปด้วยความแบบเย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะน้ำความชุ่มชื่นเย็นมื้อนี้ ก็สิพากันถูกันคัดแล้วก็สิถ่ายรูปส่งงานนะ หน้างานของเราก็เฮ็ดมาเรื่อยๆเรื่อยๆ สองสาม วันก็ยังเหลือแค่ อันนี้แหละเนาะจุดนี้จุดเดียวทำความสะอาดสวนหย่อม แล้วก็จุดนี้เนาะที่น้ำมันขังนี่ พี่เขาบอกว่ามันเป็นหลุมนี่นี่มันเป็นหลุมเนาะ มันเป็นหลุมนี่พี่เขาก็เลยบอกให้เราไปเอาทรายมาใส่เนาะแล้วก็จุดนี้นำ ส่วนหญ้านี่ผักคล้ายๆคือผักข้าวโทงบ่ผักหยังก็บ่ฮู้เนาะพี่เขาบอกให้เราถอนถ้าบ่ถอนก็ตัดให้มันสั้นๆเลยรอบหน้านะ มันก็สิได้เกิดขึ้นช้าแน่ ตอนนี้น้ำก็ขึ้นแล้ว ไปได้ทูง่ายบ่ ฮะ ฝนตกใส่มันก็ทูง่ายแล้ว เป็นได้อีกแล้วท่านน่ะ เอาไปเอาไป บรรยากาศรอบๆสวนหย่อม อักอัน ดีอยู่เนาะชุ่มเย็นดีหญ้าก็เขียวงาม ก็สิมีเด็กน้อยลอยน้ำลินอีก อันนี้ก็สิเป็นน้ำพุนนี่เพิ่นมักแล้วน้ำพุน ไอ้พวกหญ้าแบบนี้ว่างๆนี่จะเจ้าอันนั้นเด้อจะถอนออกเด้อหญ้าพวกว่างๆแบบนี้ นั่นผักตำรวกตำลึงเออเวลาว่างๆนี่ ผักตำรวกตำลึงนี่ถอนออก ให้มันสะอาดให้มันงามๆหั่นจุดนั้นคือกันหั่น หญ้าก็ถอนออกลูกออกเวลาว่างๆเออให้มันสะอาดให้มัน อันนี้ เพื่อหมูมาเพื่อหมูมาตรวจรอบหน้าก็สิได้เบาๆสิบ่ได้หนักแบบนี้ แบบนี้หนักเรียงงานหลายโพด เฮ็ด สองสาม วันมาเนี่ยจน แทบบ่มีเวลาได้พักเลย เฮ็ดไปเรื่อยๆงานของเฮาก็สิบ่เมื่อย วันนี้หน้าที่ของเฮาช่วงบ่ายก็แบ่งกันคือเก่าเนาะยายพรก็ กับน้องเลเซอร์ก็สิให้ไปกวาดถนนส่วนเฮาสามคนกับพ่อใหญ่แล้วก็ แผ่นพ่อใหญ่มา ล้างถนนคัดถนนเนาะ ทำความสะอาด พอดีว่าจุดนี้มีแบบ พี่ๆลูกบ้านเข้ามาเล่นแบบนี้นะพาลูกพาเต่ามาลินพื้นกาอยากให้งามๆมาแล้วมาแล้วน้ำเนาะนี่น้ำของเฮา ไปได้ป่ะเป้าอาบเลยเนาะ โอ้ยตาสะอ่อนมันดีเพื่อสิเมื่อยังอีกสองชั่วโมง เจ้าสิบ่สั่นพุ่นบ่ ฮะ เจ้าสิบ่สั่นพุ่นบ่ลอยเลยนี่
ให้บอกให้อ่ะ
ฮะ โอ้ ดีแล้วน้ำพุนใครอยู่มันบ่เป็นน้ำอันนี้ ปลาเป่าเห็ดแล้วมัน ตอนฝนตกบ่อาบมาอาบน้ำอันนี้เนาะ คือบ่อาบตอนฝนตก ฮะ ตอนฝนตกคือบ่อาบ
คือดำขนาดนั้น
โอ้ดำแล้วฝนตกน้ำมันไหลลงเนาะ น้ำมันไหลลงน้ำฝนตกนี่ มันเลยขุ่น เออ เดี๋ยวขอแป้งมานำเดี๋ยวขอกระสิขัดอยู่ช่วยกัน มื้อนี้ก็ช่วยกันเต็มที่เลย เอาถือเบิ้งขอสิขัด เอาถือเนี่ยไปไหน จับดีๆเลยเต็มอีกแล้วโอ้ทายเอาไปดิ <laughs>
จักเป็นหยังเนี่ยกับท่อนี่ครับมันนี่พับมันบ่
เจ้ามันบ่เป็นนี่เฮ็ดให้เบิ้งนี่วิธีสูบนี่เจ้าเบิ้ง บ่เป็นนี่ให้ป้าเป่ามันเฮ็ดยังไงนี่นี่วิธีสูบอันนี้
เออทุบมาแล้วครับมันขี้
นี่ เบิ้งนี่ นี่ นี่ ทำไรนี่เนี่ยจะบ่โทษอันนี้
ตัวอ๋อ
จำนี้มันก็ได้
ท่อมันน้อยกว่า
พ่อใหญ่เพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นเปียก
บ่ได้หัดคือเก่าได้ ให้มันแห้งอะนะ
เออก็ได้ขอหัดนี่แหละ
เดี๋ยวนะ
เจ้าเฮ็ดบ่เป็นนะ
นี่นี่
เฮ็ดให้เบิ่ง
เป้เป้เป้
วิธีเฮ็ด มันสิยากจัง ง่ายๆหนึ่งพวกนี้ นี่
คือบ่ผุแท้
เอาอีกบ่
เอาสมเก่าคอยนะว่าให้ตรงแห้ง
เออเดี๋ยวก็เฮ็ดให้เจ้ามาเบิ่ง
ขีดญี่ปุ่น
เดี๋ยวเจ้าทำได
มันเป็นโหดดอกไม้
ก็บอกแล้วปั๊มมันแห้งปั๊มมันแห้ง
โอ้บ่อยากให้มันเปียกของคันจับคักๆมันก็ได้อยู่ดอก แต่มันเปียกทุ่งมือเพิ่นมันบ่เข้าติ
เดียว นี่ นี่
คันว่าจับแน่ๆมันก็เข้าอยู่ดอก
นี่ นี่ <laughs> เป็นไดนี่ เอาเบิ้งบาดนี่เห็นบอก
ดำมันนี่นะ
นี่ เอาบาดเมาได้บ้างนี่ปีนเลยได้นี่ มันต้องหดผีเลยได้นี่
ได้แล้วจะล้างน้ำ
เห็นบ่สะอาดเป็นรวด
บ่ตีนบ่เปื้อนดอก
เปียกเลยเรียบร้อยนี่มาเบิ้งนี่เรียบร้อยเป็นไรแต่กินกินแต่น้ำ นี่วิธีขาด
ยังอันนี้ก็ท่าไอ้ที่ว่า
บ่แม่นของข่อยบ่
ยังไงเขามาพื้นเลยผมไม่ดอกเขาเขาเขา
ไปไปเห็ดไปโลดพังไปโลดตีไหลไปเลยตี
บ่นะนี่นะนี่ข้างที่เก่านะ
พังไปโลดพังไปโลด
ไม่ว่าน้ำมันท่วม
มาเพียงเพียงเพียงมาเบิ้งนี่
ดีนะเฮ็ดตั้งอยู่ดีกว่า
เออมันต้องนี่ตัว
เบิดเท่านี้แหละพอจ้ะ
นี่ จักนาทีแล้ววะ
หก
หกแล้ววะ
อืม
จะบอกนะ อ๋อเดี๋ยวพอแล้ว เดี๋ยวหด สำหรับคลิปนี้ก็จบไปสำนี้นะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าปิด